สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Chanan OnAir แล้วแสดงคลิปนี้นะคะชนันนะคะ พามาเที่ยวที่ชลธารวิวอยู่ที่อินทนนท์นี่เองค่ะทุกคนจะบอกว่าไม่ได้มากัน2คนนะคะนัดกับพวกน้องๆไว้ค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าค่ำคืนนี้ค่ะ แต่ละเต็นท์ค่ะเขาทำเมนูอะไรบ้างนะคะ ตามชนันมาได้เลยนะคะ
เนี่ยคนมาเล่นน้ำกันเยอะเนี่ย อันนี้
น้ำแรงมาก แล้วชลธารที่เราจะไปนี่แบบน้ำจะมีให้เล่นแบบว่าช่ำๆมะอาจจะแบบว่า
มันมีน้ำทั้งปีอยู่แล้วชลธาร
เราจะแบบว่าให้แบบแช่เท้าแบบให้มันเย็นๆเอาความร้อนออกจากเท้าอะไรอย่างเงี้ยแช่น้ำเล่น ก็เป็นได้
มันมีตลอดปีอยู่แล้วชลธารอยู่ต้นน้ำข้างบนมันไม่มีได้ยังไงล่ะ
มีทางเข้าน้ำตกผาจังผาดอกเซลก็มีคนมาเนาะ
มีน้ำเยอะ
ไหนอะตลาดนี้อ่ะ
อืม
เอาแล้วเขาไปขายตรงไหนกันหิวก็เดินมากิน
ผมย้ายมาตรงนี้ก่อนชั่วคราว
อ๋อ ชั่วคราว นี่ค่ะชลธารวิว
อืม ต้นมูลตองต้มเริ่มเลย
ถึงแล้วค่ะชลธารวิว น้องๆยังไม่มากันค่ะ เดี๋ยว เราหาที่กางเต็นท์ก่อนดีกว่า เลือกที่ก่อนดีกว่า เขาจะทำต้นไม้แนวเป็นแนวกั้นเอาไว้ค่ะ มันจะเป็นริมน้ำนี่เลย เดี๋ยวหาทำเลก่อน เดี๋ยวเราจะปักสมอกันตรงนี้นะคะร่มหน่อยมีต้นไม้นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ อากาศเนี่ยก็ค่อนข้างที่แบบกำลังดีค่ะ ไม่ร้อนมาก แล้วก็มีลมพัดเย็นๆนะคะ ทุกคนก็คือแบบโอเคมากเลย ค่ะ เดี๋ยวเราปักสมอกันตรงนี้ แต่ตอนนี้ค่ะ น้องๆยังมาไม่ถึงเนี่ยเทเราหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> แต่ไม่เป็นไรถ้าเทเราก็ปักกันตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วค่ะไม่ไปไหนละโอเค เดี๋ยวชนันค่ะมา เดี๋ยวชนันจะไปกางเต็นท์ก่อนค่ะทุกคน มากางเต็นท์ด้วยกันค่ะ ทริปนี้ค่ะจะเป็นทริป summer trip นะคะฉะนั้นนะคะ อัดเทปในวันที่ 20 เมษายนค่ะ ก็อากาศกำลังร้อนๆเลยค่ะทุกคน เราก็จะมาเลือกแหล่งกางเต็นท์ที่พักกางเต็นท์ที่ติดลำธารค่ะ ตรงนี้ก็คือชลธารวิวค่ะอย่างที่แจ้งไปคือน้ำเนี่ยใสไหลเย็นเย็นเจี๊ยบก็คือแบบว่าคลายร้อนได้บ้างค่ะทุกคน เดี๋ยวชนันนะคะจะขึ้นไปกินผัดกะเพราค่ะด้านบนค่ะ เพราะว่าตอนเที่ยงค่ะชนันยังไม่ได้กินอะไรกันเลยค่ะ ก็เดี๋ยวสั่งผัดกะเพราข้างบนนะคะ ตรงตลาดม้งค่ะ high season ตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยเต็มทุกที่ทุกตารางนิ้วเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเป็นอะไรที่ popular มากที่อินทนนท์ที่นี่ค่ะที่ชลธารวิวค่ะทุกคนค่ะ ติดตาม Chanan OnAir ได้เลยค่ะ ไขมันกระจายนิดนึง เดี๋ยวชนันจะไปลองถามในส่วนของบ้านพักดีกว่าค่ะว่าราคาเท่าไหร่ ตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของเต็นท์ให้เช่า เต็นท์ของสถานที่นะคะ นี่ค่ะชลธารวิว เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเราขึ้นบันไดตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะถึงแล้ว นี่ไง เดี๋ยวเราจะไปร้านข้าวค่ะ เราดูข้ามถนน ค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ ไปร้านข้าวสั่งผัดกะเพรากิน
ได้นอนหน่อยนั่นก็ พัดลมลูกสมุก่อนเลยปะ
ผัดกะเพราค่ะทุกคน
แดงอยู่เก่า ไปถามหาป้าแดงบ้านป้าแดงดู
ได้ข้าวกล่องมาหนึ่งกล่อง <laughs> ของกินเหลือ ก็ ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาวค่ะ แล้วก็โค้กขวดหนึ่ง80 บาทก็ราคาก็โอเคอยู่ สอบถามราคาห้องพักหน่อยค่ะ
ค่ะ
ห้องพักอย่างเงี้ยค่ะ อย่าง เท่าไหร่อะเป็นบ้านนะคะ
บ้านเหรอคะ เป็นหลังละพัน
หลังละพันห้องน้ำในตัวปะคะ
มีค่ะ
อ๋อมีห้องน้ำในตัวเป็นห้องแอร์
เป็นพัดลมอะค่ะ
หรือว่า อ๋อพัดลมใช่ไหมคะห้องละ1,000นอนได้กี่คนคะ
อันนี้ประมาณ3-4 คนค่ะ
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยค่ะอย่างเต็นท์
ตัวนี้ก็เป็นหลังละพันเหมือนกันค่ะแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีห้องน้ำในตัว
อ๋อ อ๋ออันนี้นอนได้กี่คนเอ่ย
อันนี้เราจะจัดสำหรับสองท่านแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าจะเข้าได้กี่คน
อ๋อ ได้ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวชนันนะจะพาไปดูรอบๆนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานกลางเต็นท์ค่ะรอบ ชนันเรียกว่ารอบนอกแล้วกันสามารถเอารถจอดได้แต่ละพื้นที่ค่ะเขาจะมีปลั๊กนะคะปลั๊กกับไฟต่อมีจุดต่อไฟให้ค่ะทุกคน เดี๋ยวชนันจะพาไปดูโซนด้าน มันมีโซนด้านในค่ะต้องข้ามสะพานมา นี่ ตรงนี้ก็สามารถกางเต็นท์ได้ค่ะทุกคน แต่ว่าเราต้องจอดรถด้านนอกนะ แล้วก็ต้องขนของค่ะเข้ามาด้านในเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็น ให้ดูหน้าชนันบ้าง กางได้ค่ะทุกคน สวยด้วย แล้วก็อีกโซนหนึ่งค่ะ อีกด้านใน เป็นด้านในค่ะ ข้ามสะพานมา นี่ อันนี้จะเป็นแหล่งน้ำใหญ่หน่อยค่ะทุกคน นี่ สามารถกางทั้ง ชั้นในชั้นกลางแล้วก็ชั้นนอกได้เลยนะคะทุกคน ร้านนี้ด้านในค่ะ มันจะติดเขาค่ะทุกคนก็คือเดินขนของค่ะ มันไม่ได้ไกลมากค่ะ ไม่ได้เหนื่อยมากค่ะ สามารถกางด้านในได้เลยนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ เขาจะมีจุดต่อไฟให้ตรงนี้ค่ะทุกคน ดีตรงที่ว่าติดริมน้ำมีไฟให้แล้วก็ สามารถเลือกได้เลยนะคะ <laughs> ว่าเราจะกางตรงไหน จะบอกว่าช่วง high season นะคะ ช่วง high season น่ะจะเป็นฤดูหนาวค่ะ ตรงเนี้ย พื้นที่ตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็ใครมาถึงก่อนก็ได้มุมทำเลดี กางก่อนได้เลยค่ะทุกคน ทำดีมากค่ะทำดีกว่า เดิมเยอะเลย เพราะว่าเนี่ยเขากางพื้นที่แบบทำพื้นที่สวยอะค่ะ เมื่อก่อนอะฝั่งเนี้ยค่ะก็คือมันยังรกๆอยู่เลย ตอนนี้เขาทำดีอะดีมากเลยค่ะทุกคน พื้นที่กว้างขึ้นเยอะ สวยงดงามมาก เนี่ยค่ะ เมื่อก่อนอะชนันเคยมากางตรงเนี้ยค่ะ ด้านตรงนี้เลย เคยมากางจอดรถฝั่งนี้ค่ะ แล้วก็เดินข้ามสะพานมากางตรงนี้ โซนนี้ก็ยังรกๆอยู่ แต่ตอนนี้ทำดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สะดวกสบายนะคะ พวกร้านค้า พวกร้านขายของชำร้านชาวบ้านอย่างเงี้ย ก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นตลาดม้งฝั่งนู้น ถ้าอยากไปอีกอะก็จะเป็นชุมชนหมู่บ้านของกินเยอะค่ะ ร้านกาแฟก็เยอะ คือมาดอยอินทนนท์เนี่ย คือถ้าใครไม่ได้เตรียมของ camping มาอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสามารถมาซื้อแถวๆนี้ได้เลย ให้ดูบรรยากาศ ก็จะมีจุดล้างมือล้างจานนะคะทุกคน ฉันล้างมือก่อน ก็จะเป็นในส่วนของบ้านพักค่ะ เดี๋ยวเรา มาดูรอบนอกกันดีกว่าค่ะ นี่ ตอนนี้ค่ะทุกคน น้องๆยังไม่มากันเลยค่ะ น่ากำลังเดินทางกันอยู่ค่ะ นี่ก็ บ่าย 2:30แล้ว คิดว่านะคะ คิดว่าน้องๆเพื่อนๆนะคะกำลังเดินทางมาค่ะ บ่าย 2:30แล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้วล่ะ คิดว่านะคะ <laughs> คงไม่โดนเทแน่นอน น้องๆมากันแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ รอนานมาก บิ๊กสวัสดีค่ะ มาเที่ยงได้อะรีบไงรีบ อยากเที่ยว
รถบิ๊กเหรอ ดับเองเพราะถ้าเราไม่ได้ถ้าเราเปิดแอร์ไว้อะรอบเครื่องไว้นี่ไง
ค่ะบิ๊กผอมลงปะ
ออกมาอะไรนะพี่จะ100 โลแล้ว
ไม่ดูพุงยุบยุบอ่ะเหรอหรือว่าเสื้อตัวใหญ่ขึ้น
ไม่เสื้อดำมั้ง
เหรอ
พอดีเลยพี่เก๋
ฮะ
พี่แกได้เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วช่วยผมหน่อยนะ
ไม่กล้าตอบเลยอะเสร็จหรือยัง อัญชัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เรียกค่าก่อนถ้าจะเล่นน้ำอ่ะเดี๋ยว รอแป๊บนึงนะ
พี่เอกสวัสดีค่ะ ค่ะ
เล่นก่อนชวนป้ากีเล่นน้ำด้วยกัน
<laughs> ยังไม่โดน
เก่งลุงว่ะเห็นลุงว่ะ
เฮ
เห็นไหม
เหมือนจะเห็นเหมือนจะเห็น
อ๋อพี่เก๋ยังไม่ได้สงกรานต์
นั่นแหละ
แต่เราอ่ะเล่นจน
ว่าเล่นจนเปื่อย
เปื่อยแล้วอ่ะ
<laughs> มุมนี้ค่ะทุกคน จะเป็นเต็นท์ ที่ชนันบอก เต็นท์ค่อนข้างใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเรา เดินไปดูกันดีกว่าชนันไม่เคยมาโซนนี้เลย เขาทำใหม่ค่ะ อัปเดตล่าสุดของชนันก็คือเขาน่าจะทำใหม่ทำเป็นบ้าน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า มันโอเคมันกูดมากเลยนะ นี่ค่ะทุกคน นอนได้ สวยอยู่นะ Very good ค่ะทุกคน โซนนี้ดีมากค่ะ เงียบ private มาก ส่วนตัวมากค่ะ ค่ะทุกคน วันนี้นะคะชนันก็มาในส่วนของเต็นท์นะคะ เต็นท์กระโจมอะค่ะ เป็นในส่วนของบ้านพักนะคะ ตัวนี้ค่ะ เท่าที่ชนัน ถามน้องนะคะ เจ้าของสถานที่อ่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ หลังละ 1,000 บาทนะคะ ด้านในก็จะเป็นฟูกนะ นอนได้ 2-3 คนนะคะ ข้างล่างเนี้ยก็นอนได้อีกเป็น 3 คนนะคะ ก็จะมีน้ำให้กระดาษทิชชู่ให้นะคะ แล้วก็มีชั้นเก็บของ แล้วก็ในส่วนของพัดลมให้ค่ะ และด้านหน้าค่ะทุกคน ด้านหน้าก็ สามารถนั่งชมริมลำธารน้ำใสๆได้เลยค่ะ แล้วก็ ที่นี่สามารถสั่งหมูกระทะมากินได้ค่ะทุกคน โอเคมากนะทุกคน 1,000 บาท แต่เป็นห้องน้ำรวมนะคะ อันนี้ แต่ว่าในโซนบ้านพักตรงนู้นนะคะ ติดกับห้องน้ำจะเป็นในส่วนของ ห้องน้ำในตัวค่ะ แต่ว่าเจ้านัน ไม่เห็นข้างในว่าเขาจัดยังไง แต่ว่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของเต็นท์ค่ะ 1,000 บาท โอเคมากเลยค่ะทุกคน ก็ถือว่าคุ้มนะคะ คุ้มมากๆเลย มี ด้านนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของ ลานสถานที่เหมือนกัน แต่ว่า Chanan ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่อาจจะราคา ไม่ 1,000 บาทมั้งอันนี้ Chanan ไม่ทราบราคาจริงๆนะ เพราะว่า มันเต็นท์เล็กกว่า เป็นบ้านอย่างนั้นนะคะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่ลืมถามน้องมาเหมือนกัน แต่นอนได้2 คน เด็กๆทำอะไรกันเอ่ย โอ้โห มีไก่ทอดด้วย
ลง
เล่นน้ำยัง
ลงคลิป
ฮะหนูเล่นน้ำยังลูก
เล่นแล้ว
เล่นแล้วสนุกปะหนาวปะ
ลงคลิป
กินอะไรยัง กินไก่ทอดปะป้ามี KFC อ่ะปะ
กินแล้วกิน
เดี๋ยวกิน KFC โอเคปะ
แล้ว ก็ได้
ก็ได้ <laughs> กินข้าวแล้วกินแล้วกินอีกได้
แต่กินข้าวไปแล้ว กินดีเพื่อนผมลงช่องแล้ว
กิน อะไรนะ
เพื่อนผมลงช่องได้ไงไม่รู้
ลงช่องยังไงอะลูก
ถ่ายที่โรงเรียน
YouTube เหรอ อุ้ยมีหนูปะ
มีว่าไป
นี่เดี๋ยวเขาป้าถ่าย ขนลั่น อะไรนี่
ไม่ล้มไม่ล้ม
ไม่ล้มใช่ไหม
รอบนี้ไม่ล้ม
<laughs> ฝังใจรอบนะ
ได้นะ
เอาถุงขยะป้าที่เอามาให้
ได้พี่
แลกไก่นี้ได้ไหมถุงขยะ
ได้เอามาเลยพี่เอาถ้วยมาพี่เก๋ได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะพี่มาเดี๋ยวพี่มานั่งตรงนี้เลยอ่ะ
มานั่งนี่แหละมานั่งอ่ะรวมอย่างนี้พี่
ไหนพี่เก๋แล้วโอมากาเสะแล้วที่แรกเลยเว้ย
เหรอ อันนี้แกงเขียวหวานอะไรคะ
เออนี่ไม่รู้แกงอะไรยังเรียกไม่ถูกเลย
นั่นแหละ
โอ๊ย
อันนี้น่าจะแกงเขียวเฉยๆ
ฮะ แกงเขียวเฉยๆใช่ไหมไม่หวานใช่ปะ
ไม่หรอ
แกงเผ็ดพี่อันนี้แกงเผ็ด
แกงเผ็ดใช่ปะ
ใช่ ถ่ายรูปเซ็ตเนี้ยค่ะ
ยังไม่เจอคนไหมเนี่ยพี่เราไม่มา
ถ่ายกล้องไหนกล้องหนูเหรอ
เนี่ยนะ ของแต้ของแต้
แตก เย็นดีอ่ะพัดลม
เอามีพัดลมได้ไงเนี่ย เฮ้ยโยกมาเลย
หยกนี่ถุงขยะนี่พี่ไว้แล้วเห็นพี่ฟุกบอกว่าขออยู่
รอบนี้แกงไม่ล้มไงไอ้นี่ยังล่วงเบาะเลย
อย่า ที่แกงไม่ล้มนี่ยังไม่เมาหรือยังไง
ไม่แกงไม่ล้มเพราะว่า
วันนั้นอ่ะวันนั้นเมา
ไอ้ท็อปมาแล้ว
รีบกินก่อนครับรีบกินก่อน
เดี๋ยวจะไม่ได้กินอ่ะ
ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปกินกับน้องๆค่ะ ตรงเต็นท์ของน้องๆกัน นี่ค่ะ ตำข้าวโพดใส่ขนมจีน แซ่บมากร้านนี้ อันนี้ก็อร่อยนะซอสเนี้ยพี่ชอบกิน
ไหนพี่
อ่ะมันเผ็ดดีซอสเนี่ย
อายิโนโมโตะ
ใช่
99.5%
<laughs> อร่อย อร่อยนัว
เจ๊ต่ายอ่ะเขาทำสำเร็จอย่างนี้ไงเป็นถุงอ่ะเจ๊ต้องลองไปดู
เหรอ เหรอ
ตรงสะพานทั้งห้าเลย
มันไกลบ้านพี่อ่ะ
พี่ก็เข้ามาสักหน่อยดิอะไรจะให้อยู่ใกล้หมดหรือไงพี่โธ่
หรือแมลงวันทอด
แล้วใครทอดอ่ะ
พริกทอดไง
โอ้นี่ของไทยใหญ่นะเนี่ยพี่
เหรอ
อันนี้แบรนด์ไทยใหญ่
อืม
ของเชื้อแท้นัว
เรื่องปกตินี่ มันต้องชัดเจนอย่างนี้แหละ
แมลงวันค่ะ
รอบน้ำแมวแล้วนะพี่ปลาร้านะแม่งแมงวันโคตรชอบเลย
ก็กินดิ
นี่น้องชายมาเหรอ
จะบ้าเหรอน้ำในห้องน้ำด้วยนะ
พูดอย่างเงี้ยจะร้องไหมเนี่ย
ไม่หรอก
จะร้องไหม
เนี่ยมันไม่ทำนะคือรายได้มันได้ตลอดดู2 ล้านวิวแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ไม่วะไม่ดัน
คือเราเข้าไปปุ๊บแบบแทบจะ
อะไรละลาย
เกลือครับผมเค็มใช่ไหม ก็ถือว่าแบบนะฮะเชฟเขารังสรรค์มาให้เราเป็นแบบนะฮะ
ต้องขอบคุณเชฟบิ๊กนะคะเย้
ครับ
ไหนบิ๊กก่อนหาบิ๊กไม่เจอ
เปิดพัดลมเนี่ย สมองเราสมองอยู่ไหมเนี่ย ไม่เบานะไม่เบานะ หมายถึงลมนะ
มันไม่เย็นขนาดนี้หรอก
ลมมันแบบ
ไม่เหนียว
ลมร้อน
นอกจากพายุเข้าอ่ะ ริมทะเลถ้า
ลมร้อน
แรงเนี่ย
เหนียวเหนียวแห้ง
อากาศดีมากค่ะ ลมแรงมากเลย นี่เลย ตอนนี้นะทุกคนจะ4 ทุ่มแล้ว ลมแรงมากลมที่นี่แรงมากเลยนะ มันไม่ใช่ลมฝนนะ แต่เป็นลมแบบ ลมฤดูร้อนนะ <laughs> ประมาณนั้นละค่ะ ดูเต็นท์ปลิว ลมแรงมากเลยทุกคนดูดู
ไม่เป็นไรแล้ว
ดูเต็นท์ดูเต็นท์
แต่ดินไม่ค่อยแน่นเลยนะ
นี่ Morning ค่ะทุกคน ลมแรงมากแต่เมื่อคืนค่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบนะคะ คลิปของ Chanan นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตาม Chanan OnAir ด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดในคลิปครั้งต่อๆไปว่า Chanan จะพาไปเที่ยวไหนไป camping ที่ไหนนะคะทุกคนค่ะณวันนี้ค่ะ ก็บ๊ายบาย see you ในคลิปค่ะ